เพราะผมเป็นคนแรกเลยที่เอาเท้าวาง ให้พ่อแม่พี่น้อง เข้าใจไหมแต่เราไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าเราขออนุญาตก่อนเนี่ยจริงหรือเปล่าใช่ไหมวางวางวางไปเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะเข้าใจไหม เป็นไรเนี่ย
ปวด
ปวดขา
ปวดขาเดินไม่คล่องอะค่ะ
ทำสักพันหนึ่งเลยนะชำระหนี้สงฆ์นะ วัดไหนก็ได้นะขออนุญาตลงคลิปเป็นวิทยาทานนะในโซเชียลนะป้านะ
ค่ะ
หัวใจโตตาขวาก็ไม่ดี เข่าไม่ดีทั้งสองข้าง กระดูกหลังเคลื่อนสามจุด จริงหรือเปล่า
เคยเคยเป็นอะไรเคยเป็นกระดูกทับเส้น
ผ่ามาแล้ว ถึงกระดูก
รู้จักทางในไหม ดูทางในเนี่ย เข้าใจไหม
อืม
ดูทางในมันยิ่งกว่า เอ็ม อาร์ ไอ ไหม มันยิ่งกว่าสแกนไหม เสกดิ พอดูเสร็จก็ต้องเสกเป็นอีกใช่ไหม เอาจะไปทำบุญวันไหนนะ อุทิศงูพญานาคปวกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ที่ปวกก็เล่นเต็มที่ เข้าใจไหมปวกอ่ะ รู้จักเพื่อนปวกไหมคุณป้าไปทำอะไรเพื่อนปวกมั้ง ฮะ
เคย
เหรอ เออเนี่ยวิญญาณปวกทั้งนั้นเลย ไปทำอะไรลาดเต็มที่เลยไหม
ใช่ใช่ใช่
เออปวกมาฟ้องเนี่ยก็ลาดเต็มที่เลยเต็มเลยในตัวน่ะเลยต้องให้ไปทำบุญกับปวกไง ลาดไปเยอะเลย เอา รีบทำบุญนะ
เข้ามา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 
เออ เอาเดินดูสิโล่งไหม
เดี๋ยวสิคะอาจารย์
ลุกขึ้นเลย ไม่ต้องจับเลย
ช่วยจับ
เสกให้แล้ว แน่เป็นไง เออ อ้าวเดินได้แล้วรีบไปทำบุญนะจะทำวันไหน
ภายในสามวันนะคะ
เออเก่งมาก ใช่ภายในสามวันถูกต้องเลย
ค่ะ
ถ้ารีบทำวันนี้ได้ก็ดีพรุ่งนี้ได้ก็ดีเขาจะได้ไม่ต้องมาสิงเราไงใช่ไหม ทุกคนน่ะ ใช้เท้าได้หมดอ่ะ พี่ใช้เท้าได้ไหม วางอย่างเงี้ยได้หมดแต่มันหายแบบนี้ป่ะ
อืม
เข้าใจความหมายไหม อาการดีขึ้นไหม
อืม
เดินขึ้นเดินเดินได้คล่องขึ้นไหม
ดีกว่าเก่าค่ะ
เออแล้วคิดว่าถ้าคนอื่นเอาเท้ามาทำอย่างเงี้ย เราจะหายจะดีกว่านี้ไหม มั่นใจว่า เข้าใจความหมายไหม